แต่เนี่ยออกมาจากการคุยคือเมื่อวานเนี่ยเขามีการประชุม
ครับ
นะฮะประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเป็นการประชุมครั้งที่2ในปีนี้นะซึ่งท่านนายกก็เป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติคือคำนี้เนี่ยเราก็จะรู้กันว่า มาจากชุดของรัฐบาลลุงตู่
อืม
นะยุทธศาสตร์ชาติวางยุทธศาสตร์ชาติไว้20 ปี
อืม
แต่ว่าพอท่านนายกเศรษฐาประชุมเสร็จท่านก็ ออกมาบอกเลยนะครับ ผมไม่เชื่อการวางแผนและก็ ล็อกตัวเลขไว้ยาวนานเกินไปนะครับไม่มีใครที่วางแผนไว้นานขนาดนั้นอย่าว่าแต่20
อืม
ปีเลย5 ปีเนี่ยยังนานเลย
อืม
ท่านพูดเลย ออกมาเสร็จท่านบอกเลยว่า20 ปีนานไป นะ วางแผนยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีเนี่ยมาจากชุดของลุงตู่นะท่านนายกเศรษฐาบอก ยุคสมัยนี้เนี่ยฮะโลกเปลี่ยนไปเร็วมากและจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆจากเทคโนโลยีสมัยใหม่นะฮะทั้ง Chat GPT ทั้ง AI ทั้ง Quantum Computing นะครับ เรื่องของ พลังงานสะอาดรูปแบบใหม่ๆที่จะมากำหนดทิศทางโลก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราจะหวังเดินตาม แมป20 ปีมันนานเกินไป5 ปีข้างหน้าเนี่ยท่านผู้ชมเราฟังท่านนายกพูดแล้วเราก็ต้องคิด ว่าเป็นไปได้ไหม นะเราคิดซิว่าวันนี้ปี66นะฮะปี66ถ้าย้อนกลับไป5 ปีที่แล้วปี61นะ2561ตอนนั้นเนี่ย ท่านอยู่ณสถานะไหนท่านทำงานที่ไหนท่านอยู่จุดไหน นะ ท่านเป็นยังไง แล้วเทียบดูซิว่า5 ปีต่อมาคือปีนี้ เรามาถึงจุดนี้ เฮ้ย มันเกินกว่าที่คาดจริงๆเราก็ไม่เชื่อ
อืม
ว่ามันจะมีขนาดนี้เราจะไม่เชื่อว่าเอ้ยโอ้โหมันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันระบาดขนาดนี้ใช่ไหม
อืมอืม
เราไม่เชื่อระบบAI TikTok มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
มันมีคนที่ยึดอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ได้เป็นดาว TikTok ได้ โลกมันมาถึงขนาดนี้แล้วเราคิดซิว่าอีก5 ปีเนี่ยจริงอย่างที่คุณเศรษฐาบอกไหม โอ้อย่าว่าแต่20 ปีเลย5 ปีจะเกิดอะไรขึ้นเรายังไม่รู้เลย
อื
เพราะมันเร็ว
ม อืมอืม
มันเร็ว อันนี้ท่านก็บอกไม่เห็นด้วย ที่จะวางยุทธศาสตร์นานเกินไป
อ่า เออเออ
นะฮะ นี่ฮะ
ก็ถือว่ามองคนละมุมนะ
มองคนละมุม
ด้านหนึ่งเขามองแบบมองยาวๆพัฒนา 20 ปีแต่ด้านนี้เขาจะบอกว่า
ใช่ ใช่
มันทีละช่วงทีละช่วงดีกว่า
ใช่ คือ20 ปีเนี่ย แน่นอนคุณเศรษฐาคือ20 ปีเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นนายกคนที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหมนี่คนที่30นะฮะคือคุณเศรษฐาเนี่ยมาจากเป็นนายกมาจากภาคธุรกิจคนแรก นะจะว่าไปนะฮะคนแรก ที่เห็นชัดๆนะฮะ เห็นชัดๆไม่ได้มาจากหัวหน้าพรรคการเมือง
อืม
ใช่ไหมไม่ได้มาจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
มาจากภาคธุรกิจที่พรรคการเมืองใหญ่อย่างเพื่อไทยนะฮะ ลิสต์รายชื่อของท่านมาเป็น1ใน3แคนดิเดตนายก แล้วพอได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ เป็นนายกรัฐมนตรี1วาระก็4ปี นะท่านอาจจะมองว่า ไม่มองหรอก20ปีเอา5ปีนี่แหละมันอยู่ในวาระของท่านไง
อื
ท่านจะสามารถคือเราจะสามารถดูผลงานดูการทำงานของนายกคนนี้ได้ภายใน
ม
4-5 ปีนี่แหละ
อืมอืม
นะ จะถูกจะผิดจะชอบใจไม่ชอบใจก็จะวิพากษ์วิจารณ์ได้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ ก็ถือว่าวัดกัน ใน4ปีนี้ใน5ปีนี้ นะจะว่าอะไรผมจะไม่ว่าอะไรผมจะชมผมก็วัดกันไปเลย
อ่า
แต่ถ้าเกิดยุทธศาสตร์ชาติ20ปีเนี่ยมันโอ้โห ไม่รู้จะเป็นนายกคนที่เท่าไหร่นะบางรัฐบาลนะท่านผู้ชมฮะปีนึงยังไม่พ้นเลย
อืมอืม
หลายรัฐบาลนะของไทยเนี่ย
ใช่อยู่
เรามีนายกคนที่30นะแต่ว่าหลายรัฐบาลเนี่ยโอ้โหเด้งไปตั้งแต่ปีแรกก็มี
ไม่ครบนะ
อยู่ไม่ครบ
อยู่ไม่ครบ
นะฮะอยู่ไม่ครบเยอะนะครับ ก็น่าสนใจก็น่าคิด และท่านก็มี นโยบายเชิงรุกใช่ไหมก็บอกว่าปีหน้าเราจะต้องดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้35ล้านคนช่วยกันนะฮะ
อืม
ช่วยกันไปเที่ยวเมืองรองช่วยกันสนับสนุนเมืองรองนะครับช่วยกันทำให้ประเทศไทยเป็น high season ทั้งปีไม่ใช่มาเที่ยวเมืองไทยเฮ้ยไปเที่ยวเมืองไทยต้องรอตุลานะ <laughs> ต้องรอกันยาตุลาพฤศจิกานะฮะท่านบอกว่าต้องทำ high season ทั้งปีและมาช่วยกันคิดสิทำยังไงจะทำให้ ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วเนี่ยใช้จ่ายเงิน
อืม
ใช้จ่ายเงินซื้อผ้าไทยใช้จ่ายเงินไปเที่ยวที่นู่นใช้จ่ายเงินนั่งเครื่องบินไปเที่ยวที่นี่นะจะทำยังไง
อืม